อัปเดตพยากรณ์อากาศวันที่ ยี่สิบห้าถึงสามสิบเอ็ด มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ไปรับชมรับฟังกันเลยค่ะ ยี่สิบห้า มกราคม หกเจ็ด มวลอากาศเย็นกำลังค่อนข้างแรงยังแผ่ลงมาปกคลุมประเทศไทยตอนบนทำให้ภาคเหนือภาคตะวันออกเฉียงเหนือภาคตะวันออกภาคกลางกรุงเทพและปริมณฑลภาคใต้ตอนบนยังคงมีอากาศหนาวเย็นในตอนเช้าขณะที่มรสุมตะวันออกเฉียงเหนือที่พัดปกคลุมอ่าวไทยและภาคใต้จะมีกำลังแรงขึ้นทำให้ภาคใต้มีฝนเพิ่มขึ้นและมีฝนตกหนักบางแห่งเน้นบริเวณตอนล่างของภาคคลื่นลมบริเวณอ่าวไทยจะมีกำลังแรงขึ้นอ่าวไทยตอนล่างมีคลื่นสูงประมาณสองเมตรส่วนอ่าวไทยตอนบนคลื่นสูง หนึ่งถึงสอง เมตรบริเวณที่มีฝนฟ้าคะนองคลื่นสูงมากกว่าสองเมตรในช่วงวันที่ ยี่สิบหกถึงสามสิบเอ็ด มกราคม หกเจ็ด มวลอากาศเย็นที่ปกคลุมประเทศไทยตอนบนและทะเลจีนใต้จะมีกำลังอ่อนลงลักษณะเช่นนี้ทำให้ประเทศไทยตอนบนมีอุณหภูมิสูงขึ้น หนึ่งถึงสาม องศาเซลเซียสแต่ยังคงมีอากาศเย็นถึงหนาวกับมีหมอกในตอนเช้าประกอบกับในช่วงวันที่ ยี่สิบห้าถึงยี่สิบแปด มกราคม หกเจ็ด คลื่นกระแสลมฝ่ายตะวันตกจะเคลื่อนเข้าปกคลุมภาคเหนือทำให้ภาคเหนือมีฝนฟ้าคะนองเกิดขึ้นได้บางพื้นที่ค่ะ พี่ๆน้องๆทุกท่านก็อย่าลืมดูแลสุขภาพเนื่องจากสภาพอากาศที่เปลี่ยนแปลงพี่ๆน้องๆเกษตรกรควรเตรียมตัวป้องกันและระวังความเสียหายที่จะเกิดจาก ลมแรงนะคะขอให้พี่ๆน้องๆบริเวณชายฝั่งภาคใต้ฝั่งตะวันออกระวังอันตรายจากคลื่นที่ซัดเข้าหาฝั่งชาวเรือบริเวณอ่าวไทยและทะเลอันดามันเดินเรือด้วยความระมัดระวังหลีกเลี่ยงการเดินเรือบริเวณที่มีฝนฟ้าคะนองเรือเล็กบริเวณอ่าวไทยตอนล่างงดออกจากฝั่งไปจนถึง ยี่สิบเจ็ด มกราคม หกเจ็ด